สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้พบกับต้อมชาวเปรูอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้พามาดูรถอีกหนึ่งคันครับ เป็น วีโก้ ที อาร์ ดี แชมป์นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเข้ามาใหม่เลยปี สองพันสิบสอง จดปี สองพันสิบสาม คันนี้ออกรถศูนย์บาทผ่อนเพียง แปดพัน นะครับผม ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาดูคันนี้ว่าออปชั่นรถขนาดไหนแล้วสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้ไล่ดูจากด้านหน้านะคันนี้เป็นสีขาวนะครับ เอี่ยมเอี่ยมเลี่ยมสะอาดเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าไฟตัดหมอก เดิมโรงงานสเกิร์ตรอบคันสไตล์ ที อาร์ ดี นะครับ ที อาร์ ดี จะต้องมีสเกิร์ตรอบคันนะครับของเจ้าวีโก้คันนี้ก็จมูกเดิมโรงงานอ่ากระจังหน้าก็ของ ที อาร์ ดี นะครับคันนี้ก็ปกติกระบะทั่วไปจะไม่ค่อยมีสเกิร์ตรอบคันนะคันนี้ต้องบอกว่าตัว ที อาร์ ดี เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับอ่ามาไล่ดูรอบข้างก่อนคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันสเกิร์ตอย่างที่ผมบอกไปคันนี้เป็นสเกิร์ตรอบคัน สวยมากๆ มือเปิดโครเมียมรอบคัน สวยมากนะครับวันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ระบบอ่ากระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าไม่ไฟเลี้ยวมุมกระจกอีกหนึ่งคัน คันนี้ออปชั่นหล่อๆเลย เดี๋ยวไล่ดูก่อน คันนี้ก็แม็กขอบ สิบแปด นะครับอ่าแม็กเวลขอบ สิบแปด ล้อหลังก็เต็มซุ้มพอดีนะ คันนี้ต้องบอกว่าหล่อมากแน่นด้วย คันนี้อวบๆแน่นๆนะมาดูท้ายหน่อย ท้ายก็หล่ออีกเช่นกันนะอ่าสเกิร์ตท้ายคันนี้ก็เดิมๆนะครับต้องบอกว่าเดิมๆสเกิร์ตท้ายก็หล่อๆด้วยนะ ขาวดำคันนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากนะคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าครับ แล้วก็มาดูเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรให้เรียบร้อยด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกัน รถเดิมต้องเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบ เดี๋ยวเปิดก่อนคันนี้ต้องเป็นตัวแชมป์มันจะต้องเปิด cab ได้อ่าเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบนะครับ นี่เป็นไงเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมคมกริบนะครับ ถ้าเม็ดอาร์คไม่อยู่แสดงว่ารถคันนี้ต้องมีผิดปกติอะไรแน่นอน แต่คันนี้คืออยู่ครบนะครับรถจุดสังเกตง่ายๆของรถทุกคันเม็ดอาร์คก็ต้องอยู่ครบนะครับรถจะต้องไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้ชนหนักหรือน้ำท่วมมาอ่าถ้าน้ำท่วมอ่าใต้ท้องพวกคัสซีจะเป็นสนิม อันนี้คือไม่มีแน่นอน สวยๆอีกหนึ่งคันไปเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่า โอเคครับ เราอยู่กับภายในของคันนี้แล้วนะครับ วีโก้แชมป์ตัว ที อาร์ ดี คันนี้ภายในสะอาดมาก ส่วนเบาะก็เป็นเบาะ two-tone นะครับของเจ้า ที อาร์ ดี อ่าโลโก้ ที อาร์ ดี อยู่ครบ two-tone อ่าด้านข้างจะเป็นกำมะหยี่หน่อย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกึ่งกำมะหยี่กึ่งผ้าค่อนข้างเขาเรียกว่าแข็งแรง อ่า เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ ห้า speed พวงมาลัย multifunction หน้าจอตรงนี้ก็รองรับบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ อ่า ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้สวยมาก ส่วนตรงนี้คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลลาย อ่า ลายไม้ เดิมโรงงานนะครับตัดด้วยสีส้มอะไรเงี้ยตัว ที อาร์ ดี ต้องโดดเด่นและแปลกกว่าตัวอื่นแน่นอน คันนี้หล่อมาก ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับ รถปี สิบสอง จดปี สิบสาม ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ คันนี้ต้องบอกเจ้าของเก่าดูแลดีมาก ภายในสะอาดเอี่ยม แม่รูปทรงก็กำลังด เลยนะพ่อหนุ่มขับซิ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยคันนี้วีโก้แชมป์ สิบสองจุดสิบสาม ที อาร์ ดี อ่ะ ห้องเครื่องวีโก้แชมป์คันนี้ก็เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับเดิมโรงงานสนิทไม่เคย ต้องเรียกว่าน็อตไม่ขยับเลยดีกว่าคันนี้ต้องบอกว่าได้ความเดิมมาครบเลยดูคันหน้าก่อนนะครับคันหน้า อ่าเลขคันหน้าอยู่ครบน็อตไม่มีขยับนี่เหรียญบาทอยู่ครบนะครับไม่เคยถอด ถ้ารถถอดหรืออะไรมาตรงนี้จะไม่อยู่แล้วหรือว่ารถชนหนักมาตรงนี้จะไม่อยู่นะครับอ่าไล่ดูตรงแก้มมาเลยครับไล่ขึ้นมา น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดความเดิมของเขาคือไม่เคยถอดเลยโอ้โห รถเครื่องเดิมสนิท ขับเพลินๆขับนุ่มๆกันสบายเลยนะครับคันนี้ก็ ผ่านมอกจากอาร์มโฮมคาร์อีกหนึ่งคันนะบอกอย่างนี้ดีกว่าผ่านการตรวจสอบอย่างดีรถสวยๆออกรถศูนย์บาทผ่อนเพียง แปดพัน ราคาขายที่สาม ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับผ่อนแค่ แปดพัน ออกรถศูนย์บาทเท่านั้นออกได้ทุกอาชีพบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้ขึ้นอยู่ที่อาชีพนะครับผม อ่ามีอยู่ต่างจังหวัดผมก็มีเซ็นถึงทั่วประเทศไทยจัดส่งรถทั่วประเทศไทยนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการต่างๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเซลต้อมโดยตรงได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สอง ได้นะครับหรือว่าฝากติดตามพวกเราผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับชาวเปรูพาดูรถเรามีสาข่าวสาระแล้วก็รถใหม่ๆเข้ามาให้ลูกค้าได้ดูวิดีโอฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องทาง Facebook รถมือสองระยองปลวกแดงนะครับเข้าไปดูไลฟ์สดพวกเราได้เรามีการไลฟ์สดทุกวันนะครับฝากไปให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย แอล โฮมคาร์ มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ